สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ KaYanyVaPaGin มาหาแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ยังสู่กินอีกแล้วมื้อนี้แนวยั่วน้ำลายพี่น้องเอ้ยมึงน่ะ เห็นบ่อีหยังนี่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ ยำบักนาวจ้ายำบักนาวกุ้งสดพี่น้อง น่ะ เบิ่งกุ้ง จี๊ดจ๊าดมากเลยจ้ะ เห็นบ่น้อ เบิ่งบักนาวมีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง น่ะ หน่วยงามๆ พี่น้องก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สิบ่พลาดความแซ่บความนัวนำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าจ้ะมา อุ้ยพี่น้อง อันน้ำปลาแดกไหม พี่น้อง ตอนบักนาวไหมพี่น้อง เห็นบ่ตอนบักนาว อันดับแรก เว้าไปน้ำลายแตกไปเลยพี่น้อง อันแรก อันกินตอนบักนาวก่อนนะ แซ่บอีหลีพี่น้อง ส่วงเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดเหงานอนน่ะ มาเด้อมาเด้อ ทางใกล้ทางไกล ลาวไทยต่างประเทศมาเด้อจ้ะ เนี่ยพี่น้อง โอ้ยแซ่บ น้ำจิ้ม น้ำใส่กับ ข้าวคั่วปลาร้า ผงชูรสน้ำตาล อิหยังอีกอะบักพริก แค่นี้แหละจ้ะ พี่น้องตอนบักนาว ส่วง โหยเราพี่น้องน้ำลายแตกแล้วนะ มามามา เอิ้นยากซะแม่ พี่น้อง บักนาวนะ สามหน่วย ใส่นี่ สามหน่วยเด้อพี่น้อง ยำบักนาวดีๆนี่แหละพี่น้อง ใส่กุ้ง ยำมะนาวกุ้งสดนะ เห็นบ่ หลุมผสม อันอิหยังกับคิ้วส้นกันแล้วพี่น้อง อุ้ย โตใหญ่ๆ สีมันสิออกดำๆเนี่ยพี่น้อง ย้อนหยังอะ ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่ว มันก็เลยเป็นสีนี้ น้ำปลาแดกนำนะ มันก็เลยสีดำๆจักหน่อย มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง บ่ต้องถามเด้อพี่น้องเด้อ ผสม ผสม บักนาวจ้ะ บักนาว มีอย่างเดียว น้ำลายแตก โอ้ย ส่วง ส่วง ตอนบักนาว บ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้อง จ้ำเข้าไป จ้ำเข้าไปพี่น้อง จ้ำ จ้ำ แล้วใส่ปาก มันส้มพี่น้อง มันหยังดอก ลีลาจักหน่อย ขออภัยในความแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย จานดีๆบ่มีใส่กินนำเขาดอกพี่น้อง มีแต่จานสิล่ะ เหงื่อแตกเลย ทั้งเผ็ดทั้งส้ม ทั้งแซ่บบ้าครบสุดเลยพี่น้อง กลืนน้ำลายกันแถวเลยบัดนี้ บ่ว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บเนาะ อยากหลายมื้อแล้วพี่น้อง คัน บักนาวเนี่ย ยำมะนาวนี่นะ บ่ได้กินจักเทื่อ ส้มจนขนคิงลุกพี่น้องเอ้ย ส้มอีหลีพี่น้องบ่ได้ตั๋ว ทั้งส้มทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเข้ากันขนาด พอเบิ่งกะ สีมันเป็นตากินนะพี่น้องเนาะดำๆเนาะ แต่เขาบอกนะ สีนอกจอนี่แซ่บมาก แซ่บอีหลี จี๊ดมากพี่น้อง จี๊ดแบบสะเดิดเลยน่ะ แบบน่ะ มาเด้อมาเด้อจ้ะ พี่น้อง ไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจให้เขา บ๊ายบาย มาคราวเดียวเด้อพี่น้อง บ่ได้มาโดนนะมื้อนี้ มาให้กินพอหอมปากหอมคอส่ำนี้ก็ เอ้ย แซ่บอีหลีอีหลอแล้วล่ะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกแรงใจให้เขาจ้ะ ซดน้ำก่อนสิไป ไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย